สวัสดีครับ น้ำตกละลานตา สวนยาเขียวขจี มะเขือเทศพันธุ์ดี มาเที่ยวถ้ำนาคีนะครับ ถิ่นนี้คืออำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม มาพี่น้องเซฟๆนำกันมือนี้ ฝนสิตกเนาะเสียเมฆเนาะ กินข้าวกล่อง
เขากินได้บ้านได้
กินข้าวกล่องมือนี้ บ่มีเวลาพี่น้องเอ้ยประเทศแนวกินสู้กินอยู่โอ้นี่ก็เก็บอะไรเอ้า
อืม อ๋อ
บ่มีอย่างหลายพี่น้องกินง่ายๆมื้อนี้โอ้นี่เจ้าเก๋เลยเนาะ มาพี่น้องมา อยู่ให้อยู่หน้าคือเก้าเสียบๆลงกัน
อืม
อืม
เด็กกะเด็กกะ
จะได้ดำนาแล้วหรอบ่
ภาคกันแล้วหวานมาก่อนนะครับ เจ้าเลย
ดำเอาหรือหวาน
ดำครับ บ้าไปดอกนามันลุ่ม
อ๋อ นาจักไรเนาะ
หาอะไร
หาอะไร
ครับ
ดำจักมือแล้ว
ต้องมือครับจ้างเขา
ย่างเอาเนาะ เข้าอันอย่างเข้างันหรือเข้ากลางอย่างบ่
เข้างานครับ
เข้างันเนาะโอ้โหแล้วเกี่ยวปลายปีอยู่เนี่ย
เอาเลยเดี๋ยวเอาเลย
มันค่อยใส่เข้าเตี้ยแล้วละ
เอาเดี๋ยว
โอ้ยเสียมนาดพี่น้อง แซ่บๆกัน กินข้าว
บรรยากาศดีนะมาตอนเนาะ
กินข้าวอิ่มกันนอนพักใจเย็นๆก่อน นอนเบียนพี่น้องเอ้ยลืมนอนเบียนละ ฝนก็ไล่ผสมเนาะ
เอาด้วย
โอ้ยคำปุ่มเลยพี่น้องไอ้คำนี้ อืม ครับ ฝากไปฟังเพลงนี้ด้วยพี่น้องเด้ออยู่ม่องเก่าบัวเซาเจ็บ
อืม
หนึ่งวันหนึ่งแสนวิวพี่น้องของบาสบีเอ็นนะครับแอดมินส่วนตัวของประธานฮ่างนะครับโปรดิวเซอร์ของเรา
ม่วนแหงเขาไปฟังแล้ว ถ่ายอยู่ลาวอีก
ครับม้วนในเพลง
อืม คำก็ยังเหมือนเดิม
อยู่ให้อยู่นาพี่น้องเอ้ยสองคน
อืม
เดี๋ยวเจ้านอนท่าเขาอยู่นี่เด้อผู้เดียวเจ้าน่ะเขาจะไปเอาน้ำ
อืม ได้ได้ครับได้ได้
อ้าว
กินแล้วนั่งปวดหลังไฟหา
อ๋อกินแล้วนอน
ถ้าผ่อนกายาอืม
อ๋อ ค่อยจะไปเอาน้ำว่าแต่ค่อยบอกกล้าไปค่อยย่าน
อืมงานเสือ
มันแล้วเจ้าผู้อยู่นี่มันเจ้ากับบ่ย่านเลยเนาะ
อืม
ค่อยบ่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ้าบ้านผ้าอย่างค่อยย่าน
ก็เป็นคือยานขึ้นไป
อือหืออันนี้พริกหยวกนะ ผัดใส่พริกหยวก
อืม
ถ้าเป็นพริกธรรมดามันจะเผ็ดโพด
นั่นแหละ
อืม เอาตำนี้แหละพี่น้องมื้อนี้
อืม
สำบายดี
เกินเลเวล